จำกันได้ไหม ปัจจุบันของ ราเชล นางฟ้าวอลเลย์บอลซีเกมส์ 2015 เชื่อว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลไม่น้อยน่าจะยังพอจำเธอคนนี้ได้หลังจากเป็นที่รู้จักไปทั่ววงการลูกยางเอเชียโดยเฉพาะแถบอาเซียนตั้งแต่เมื่อ 8 ปีก่อนสำหรับ ราเชล แอนดาควิส มือตบหน้าสวยหุ่นแป๊ะชาวฟิลิปปินส์ ขวัญใจปินออย ราเชล แอนดาควิส ลูกยางสาวสุดเซ็กซี่ นอกจากความสามารถด้านกีฬาราเชลยังมีความสวยและเซ็กซี่ระดับต้นๆของประเทศถึงขนาดที่นิตยสาร FHM Magazine ชื่อดังเคยเชิญเธอขึ้นปกเวอร์ชั่นฟิลิปปินส์เมื่อเดือนตุลาคม 2014 จนติดทำเนียบ 100 สาวเซ็กซี่ของโลก 2 ปีซ้อนจากผลโหวตของผู้อ่านในบ้านเกิดโดยเมื่อปี 2015 เธอไต่อันดับขึ้นมาถึงท็อป 10 เลยทีเดียว ล่าสุดในวัย 35 ปีแม้จะหายหน้าหายตาไปจากหน้าสื่อแต่ราเชลก็ยังเป็นที่รักของชาวแดนตากาล็อกด้วยตำแหน่งกัปตันทีมซิกนัล HD สไปเกอร์แห่งวอลเลย์บอลลีกสูงสุดของฟิลิปปินส์ที่เธอย้ายมาร่วมทัพด้วยตั้งแต่ปี 2017 นอกจากนี้ราเชลยังมีกิจกรรมนอกสนามแข่งที่สร้างชื่อเสียงและรายได้ให้เธออีกมากมายไล่ตั้งแต่นางแบบ อินฟลูเอนเซอร์ เทรนเนอร์พลาทิส เจ้าของฟิตเนสและที่มีถึง 5 สาขารวมไปถึงงานการกุศลที่เธอมอบโอกาสให้แก่เด็กๆเยาวชนฟิลิปปินส์ที่ชื่นชอบในกีฬาลูกยางอีกด้วย แม้ว่าในสีเสื้อทีมชาติฟิลิปปินส์ของราเชลจะค่อนข้างสั้นเมื่อเธอรับใช้ชาติแค่ระหว่างปี 2015 ถึง 2017 ด้วยเหตุผลในตอนนั้นว่าตารางเวลาเข้าแคมป์ทีมชาติกระทบกับภารกิจในสโมสรก่อนจะหายไปจากสารระบบทีมชาติแต่เธอก็ยังเป็นไอคอนนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเบอร์ต้นๆของฟิลิปปินส์มาตลอดร่วมทศวรรษอยู่ดี สำหรับใครที่อยากติดตามภาพสวยๆรวมถึงผลงานทั้งในและนอกสนามของนางฟ้าลูกยางจอมเก่าฟิลิปปินส์คนนี้ก็ตามไป follow อินสตาแกรม r a d q u i 13 กันได้เลย